5:19 นาทีกลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการทันโลก IT สุดสัปดาห์ฮะจากที่ได้โปรยไปในช่วงที่แล้วฮะแน่นอนฮะช่วงนี้ฮะเดี๋ยวเรานะฮะไปเริ่มกันที่ watchOS 8 กันก่อนเลยนะฮะ ทุกวันนี้นะฮะผู้คนต่างให้ความสำคัญกับการมองช่วงเวลาสั้นๆเพื่อฝึกสมาธิในแต่ละวันเนี่ยมากกว่าที่เคยโดยใน watchOS 8 เนี่ยนะฮะ แอปหายใจนะได้กลายเป็นแอปการมีสมาธิและมาพร้อมกับประสบการณ์การหายใจที่ปรับปรุงใหม่ทั้งเซสชั่นใหม่ในชื่อว่า Reflect ซึ่งเป็นเซสชั่นที่จะช่วยให้ผู้ใช้ได้จดจ่ออยู่กับลมหายใจในช่วงเวลาสั้นๆเพียง1นาทีและสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา เซสชั่น Reflect เป็นแต่ละเซสชันเนี่ยนะฮะจะเชิญชวนให้ผู้ใช้นะฮะฝึกสมาธิด้วยข้อความอันเป็นเอกลักษณ์นะฮะผ่านการไตร่ตรองนะฮะมาเป็นอย่างดีแล้วว่าจะเป็นการกระตุ้นความคิดในแง่บวกเช่นผู้ใช้อาจเห็นข้อความว่านึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกสงบเมื่อไม่นานมานี้แล้วนำความรู้สึกนั้นมาไว้ในปัจจุบันหรือทบทวนถึงอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกปลื้มปิติและลองคิดดูว่าทำไมคุณถึงรู้สึกซาบซึ้งได้ขนาดนั้น นอกจากนี้ทั้งเซสชั่นหายใจและ Reflect ยังมาพร้อมกับเคล็ดลับที่จะทำให้ ช่วยให้ผู้ใช้เนี่ยได้รับประโยชน์จากแต่ละเซสชั่นมากขึ้นพร้อมด้วยแอนิเมชันใหม่ที่สวยงาม watchOS 8 นะมาพร้อมกับการออกกำลังกายยอดนิยมใหม่ถึง 2 ประเภทด้วยกันนะฮะที่มีประโยชน์ทั้งในด้านความแข็งแรงทางร่างกายแล้วก็การเคลื่อนไหวนะฮะอย่างมีสตินั่นเองนะนั่นก็คือไทชิแล้วก็พิลาทิสนะฮะหน้าปัด Photos นะฮะหรือว่ารูปภาพเนี่ยฮะเป็นหน้าปัด Apple Watch ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะฮะ เพราะว่าเราสามารถที่จะ customize รูปภาพที่เราชอบเองได้นะฮะ และในวันนี้ฮะ watchOS 8 นะฮะก็มาพร้อมวิธีใหม่ๆในการดูนะฮะแล้วก็มีส่วนร่วมกับรูปภาพโปรดของผู้ใช้จากข้อมือได้โดยตรงนะฮะ หน้าปัดนาฬิกาภาพถ่ายบุคคลใหม่นะฮะ ทำให้ภาพถ่ายบุคคลที่ถ่ายด้วย iPhone ดูมีชีวิตชีวายิ่งขึ้นด้วยเอฟเฟกต์แบบหลาย layer นะฮะที่เต็มอิ่มสมจริงแอปรูปภาพยังได้รับการออกแบบใหม่ให้มาพร้อมกับวิธีใหม่ๆในการดู และก็ไปยังส่วนต่างๆของ Collection ความทรงจำและก็รูปภาพแนะนำ ซึ่งสามารถ sync กับ Apple Watch ได้แล้วนะฮะ และตอนนี้ผู้ใช้ยังสามารถแชร์รูปภาพผ่านแอปข้อความและเมลนะฮะด้วยคุณสมบัติ Share Sheet ใหม่ได้อีกด้วยนะฮะ การสื่อสารด้วย Apple Watch นะฮะจะง่ายดายกว่าเดิมนะฮะด้วยเครื่องมือใหม่ในแอปข้อความนะฮะผู้ใช้สามารถใช้คุณสมบัติ Scribble นะฮะร่วมกับการเขียนตามคำบอกนะฮะแล้วก็อีโมจิในข้อความเดียวกันได้แล้วนะฮะ และสำหรับข้อความที่ใช้ในการเขียนตามคำบอกนั้นนะฮะผู้ใช้ยังสามารถแก้ข้อความที่ปรากฏขึ้นมาได้อีกด้วยนะฮะ ผู้ใช้นะฮะสามารถป้อนคำหรือวลีนะฮะและก็เลือก GIF ได้นะฮะจากตัวเลือกที่กำลังได้รับความนิยมหลายร้อยรายการนะฮะเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกลงไปในข้อความได้อย่างง่ายดาย วันนี้ Apple Watch จะช่วยให้ผู้ใช้บรรลุเป้าหมายด้านการนอนหลับของตัวเอง โดยการกำหนดกิจวัตรก่อนนอน แล้วก็ติดตามค่าวัดต่างๆ เช่น เวลานอนหลับ อัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ออกซิเจนในเลือดนะฮะ watchOS 8 นะฮะช่วยให้ผู้ใช้มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความแข็งแรงสมบูรณ์โดยรวมมากขึ้นนะฮะด้วยการติดตามอัตราการหายใจขณะนอนหลับ ซึ่งแสดงจำนวนครั้งที่หายใจต่อนาทีนะฮะ โดยครั้งนี้ Apple Watch นะฮะจะใช้อุปกรณ์ตรวจจับการเคลื่อนไหวนะฮะเพื่อวัดอัตราการหายใจขณะนอนหลับ และผู้ใช้นะฮะสามารถดูข้อมูลนี้พร้อมกับแนวโน้มตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้นะในแอปสุขภาพบน iPhone ในส่วนของ macOS นะฮะปีในส่วนของ watchOS 8 นะฮะก็เน้นไปที่การห่วงใยสุขภาพนะฮะทั้งสุขภาพจิตอะไรอย่างนี้นะฮะได้กลับมาย้อนมองในอดีตของเรานะฮะว่าเรานะเคยแบบมีโมเมนต์อะไรร่วมกับครอบครัวบ้างนะฮะหรือจะตั้งหน้าปัดนาฬิกาให้คิดถึงคนรักแบบสวยๆเก๋ๆก็ทำได้เช่นกันนะฮะ